เขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่หายไปในแบบรูป 99 89 79 จำนวนใด 39 29 ดูหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยเป็น 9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  ทุกจำนวนเลย ดังนั้นจำนวนที่เราจะเติมหลักหน่วยก็จะต้องเป็น 9 ต่อไปดูหลัก 10 หน่วย 10 หลัก 10 เป็น 9 หน่วย 10 หลัก 10 เป็น 8 หน่วย 10 หลัก 10 เป็น 7 จาก 9 มาเป็น 8 ลดลง 1 จาก 8 มาเป็น 7 ลดลง 1 ดังนั้นจาก 7 ลดลง 1 เป็น 6 หลักหน่วยเป็น 9 ก็ตอบ 60 อะไรคะ 69 จาก 6 ลดลง 1 เป็น 5 ตอบ 59 จาก 5 ลดลง 1 เป็น 4 ตอบ 49 จาก 4 ลดลง 1 เป็น 3 ก็คือ 39 จาก 3 ลดลง 1 เป็น 2 ก็คือ 29 แบบรูป 99 89 79 69 59 49 39 29